มาออกแล้ว ขณะนี้นับทองเป็นตัวนำคู่หลุมน้ำน้ำมูล ขณะนี้นับทองเป็นตัวนำหนุ่มลำน้ำมูลเป็นตัวที่สองอโหลเฮียที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า นับทองเป็นตัวนำ หนุ่มลำน้ำมูลเป็นตัวที่สอง กล้องนำชัยที่สาม ที่ป้ายแปด หนุ่มลำน้ำมูลเริ่มแรงทนายผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยนับทองและกล้องนำชัยถัดไปเป็นอโหลเฮีย ที่โค้งป้ายเจ็ดหนุ่มลำน้ำมูลเป็นตัวนำอยู่ นับทองเป็นตัวที่สองกล้องนำชัยที่สาม ฮัลโหลเฮียที่สี่ พิชิตศึกที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง หนุ่มลำน้ำมูลยังเป็นตัวนำอยู่ นับทองเป็นตัวที่สอง กล้องนำชัยที่สามฮัลโหลเฮียที่สี่พิชิตศึกที่ห้า ขณะนี้หนุ่มลำน้ำมูลยังเป็นตัวนำติดตามด้วยนับทอง ถัดไปเป็นกล้องนำชัยฮัลโหลเฮียและพิชิตศึก